สวัสดีจ้า อุ๊ยทำไมดูเน็ตแบบเป็นสะดุดสะดุดยังไงไม่รู้อะโอเคเน็ตมาหรือยัง อุ๊ยมันสะดุดนะทำไมมันเป็นแบบนี้อะ เอ้ยมันสะดุดจริงๆ อ๋อนี่คุณมันสะดุดย่างนี้แล้วเราลวก โอ๊ยโอเคกลับมาแล้วโอเค เมื่อกี้มันสะดุดอ่ะ เกือบบลอดตลา คือพอดีว่ามือถือเพิ่งแบบ ลงใหม่นะครับ นี่มาแล้วจ้ามาแล้วจ้า โอ๊ยไม่ได้มาขายครีมนะไม่ได้มาขายครีม แต่ว่าเมื่อกี้เพิ่งไลฟ์สดไปเมื่อกี้นี้เพิ่งไลฟ์สดมีเพจครีม ก็ขอวางอยู่ตรงนี้นิดนึงนะครับ อันนี้ไลฟ์จิมมี่สวัสดีจ้าโอ้ยสวัสดีไลน์อะเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะไปเที่ยวไหนดี แพม มีตั๋วบินฟรีอยู่แล้วทีนี้ เดือนหน้าไปเที่ยวกระบี่ใช่ไหมไปเที่ยวพีพีแล้วกำลังคิดอยู่ว่าจะไปเที่ยวเกาะเต่า ไม่เดือนถ้าสมมติเราไปเราต้องจองล่วงหน้าก่อน3 อาทิตย์กันเราต้องไป ก็คือสิ้นเดือนสิ้นเดือน ไม่สิ้นเดือนก็เป็นต้นเดือนนี่แหละคิดว่า จะมี คือยังไม่รู้ว่าสุราษฎร์ไปที่ไหนได้บ้าง ถ้าใครมีก็แนะนำหน่อย แพมว่าคิดว่า อยากไปบ้านต้นน้ำอีก เพราะว่าบ้านต้นน้ำถ่ายรูปมา ยังไม่ค่อยจุใจเท่าไหร่ ถ้าสมมติเราผ่านนะ คือบ้านต้นน้ำมันไปไม่ยาก คือเราลงสนามบินแล้วเราก็เช่ารถแล้วเราก็ไปเลยแล้วก็ไปเลยแบบเบาๆแบบ คือไปง่ายมากบ้านต้นน้ำแล้วค่าเข้าถูกมากแค่25 บาท ทีนี้ ก็เลยคิดว่าอันนั้นไม่ได้ยาก เราจะมาแวะเอาบ้านต้นน้ำที่หลังก็ได้ แล้วก็ คิดหาที่เที่ยวว่าจะไปที่ไหนดีคือที่สุราษฎร์ตอนนี้สุราษฎร์คือเข้าได้เลยไม่ต้องตรวจวัคซีน เอ้ยไม่ใช่ คือถ้าฉีดวัคซีนครบแล้วไม่ต้องตรวจโควิดนะครับ ก็คือว่าไปเที่ยวได้เลยแต่ว่าตอนนี้ ที่ดังๆก็คือว่าสุราษฎร์ก็คือว่าเกาะเต่าแต่กำลังคิดอยู่ว่าจะไปดีไหม เพราะว่ากลัวตอนนี้คือนักท่องเที่ยวก็ไม่ค่อยมีแล้วแบบว่าจะโดน ฆ่าข่มขืนไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <laughs> โอ้ยไม่มีใครมาดูเลยอ่ะ น้อยใจแล้ว ขอแชร์ก่อนแป๊บหนึ่งหาเพื่อนหาเพื่อนก่อนหาเพื่อนเที่ยว ตอนนี้มีแต่คนอยากไปเหนือน่ะ แบบว่าคือถามใครก็บอกว่าคนนี้ก็อยากไปเหนือ คนนี้ก็จะไปเหนือ พี่ตั๊บก็จะไปเหนือ คือแบบว่ามีแต่คนจะไปเหนือหมดเลยไปเชียงใหม่อ่ะ ไปเชียงใหม่นี่คือไม่ได้ไปเที่ยวนะไปหาคนฉันว่าเนี่ยดูจากท่าเนี่ยไม่คงไม่ได้ไปเที่ยวธรรมชาติไปเที่ยวดูผู้ชายอ่ะ <laughs> ใช่ไหม เพราะว่าที่เหนือเนี่ยคือแบบว่า จะมีว่าคนแบบดูละมุนละมุนอยากไป เดย์หรืออยากไปเยคะ <laughs> คืออยู่เชียงใหม่เนี่ยตอนนั้นไปก็เอาจริงว่า เคย ไปครั้งเดียวในชีวิตที่เชียงเคยไปครั้งแรกเชียงใหม่แต่ว่าขับรถไปดอยสุเทพแต่อีกรอบนึงที่ไปก็คือว่า ไป พักแล้วก็จะไปแม่ฮ่องสอนต่อแล้วทีนี้คนเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คนในซอยนั้นเขาเรียกว่าซอยอะไรวะ จำชื่อซอยไม่ได้อ่ะ แล้วทีนี้มันจะมีร้านเหล้าเยอะมากแต่ผู้ชายมีแต่คนหล่อๆคนน่ารักหมดเลยแต่เราก็ไม่ได้อันนี้แล้วเพราะเราต้องรีบนอนเราต้องไปเที่ยวต่อที่แม่ฮ่องสอนในตอนนั้นก็คือเป็นหมู่บ้านรักไทยไป ปางอุ๋งไปปายอันนี้แพมก็จะมี เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีแผนเที่ยวไว้เรียบร้อยแล้วซึ่ง ถ้าสมมติว่าจะไปดูก็ไปดูได้เดี๋ยวแพมจะส่งให้นะครับเดี๋ยวส่งให้ในนี้เลยก็ได้คือเป็นเที่ยวเยอะมากตอนนี้ถ้าสมมติว่าใครยังนึกอะไรไม่ออกก็ไปในพวกนี้ได้แต่ว่าอันที่แพมไปแล้วแพมก็ไม่อยากไปอีกนะ แต่ที่มันยังไม่เคยไปคือว่า เกาะเต่าเกาะพะงันไปตรังไป อะไรนะเขาเรียกว่าทะเลอะไรนะ ทะเลอะไรนะ ทะเลถ้ำมรกตนะถ้ำมรกตหาถ้ำมรกตยังไม่เคยไปนะครับ เดี๋ยวแพมเอาทริปแม่ฮ่องสอนให้โอ้ยทริปกระบี่ดีกว่าคือกระบี่ไปบ่อยแล้วกระบี่แบบเชี่ยวชาญมากกระบี่แล้วก็ใช้เงินไม่เยอะ แต่ว่ากระบี่ตอนนี้ต้องตรวจโควิดด้วยแต่ว่าโควิดนะแพมหาได้400 บาทถูกสุดคือแบบไม่ต้องแพงคือแต่ก่อนมันจะมีแบบว่าเหมือน ต้องใช้แบบตรวจอีกแบบหนึ่งอะไรไม่รู้ PCTR อะไรไม่รู้สักอย่างหนึ่งอันนั้นอะแพงขั้นต่ำก็คือว่า 3,000 แต่ว่าถูกที่สุดที่แพมเห็นนะมันประมาณ 1,500 1,800 นะครับแต่ว่ามันจะมีแบบว่าถูกถูกแบบถูกเลยถูกไปเลยเลยก็มีนะ เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวแพมขอส่งแชร์ทริปให้ก่อนว่าเผื่อใครสนใจไปนะครับไปคนเดียวก็ไปได้อะไม่ได้น่ากลัวเลยจะบอกจริงๆ แพมเคยไปกระบี่อ่ะครั้งนั้นก็ไปหาพี่ คือนัดกันเที่ยวใน Facebook นี่แหละแล้วก็ไปนัดกันคือแบบไปกันสองคนแล้วแบบไปแบบโอ๊ยดีนะรู้สึกว่าโอเคคือเราไปคนเดียวเราก็ไปได้ไม่จำเป็นต้องหาเพื่อนไม่ไปเราก็ไม่ได้ไปเราก็อดนะจ๊ะงั้นเราก็ไม่ได้ไปอย่างเงี้ย ตายแล้วพี่ลาเต้ว่าไปไหนดีอะ ไปไหนดีพี่ลาเต้จะไปเชียงใหม่นะเสีย พี่ลาเต้จะไปเชียงใหม่แล้วนั้น เชียงใหม่ไม่มันไม่มีมันต้องขับรถน่ะแล้วมันต้องขึ้นเขาถึงจะสวยแต่ว่าถ้าสมมติ ว่ามันอยู่ข้างล่างมันจะไปไหนล่ะทีเนี้ย มันก็มีแต่ร้านเหล้านะยิ่งกินเหล้าไม่เป็นอยู่ อยากไปธรรมชาติอยากเอาจริงอยากไปใต้แต่ว่าตอนนี้เห็นบอกว่าใต้เนี่ยก็มี อะไรนะมีโควิดจากมาเลเซียหรอก็กลัวนะแต่ว่า ไปสุราษฎร์ไหมสุราษฎร์ก็สวย สุราษฎร์ที่ทำดูไว้มันจะมี คือที่ดังที่สุด ที่ดูไว้ก็จะมี เกาะพะงันเกาะสมุยแล้วก็เกาะเต่าแต่มันจะมีเกาะหนึ่งเนี่ยคือ หมู่เกาะอ่างทองเนี่ยคือ เพิ่งเคยได้ยินจากพี่สาวมาแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะสวยไหม ตัวหมู่เกาะอ่างทองนะครับโอ้ยพรศักดิ์ไพศาลนี่คิดถึงจังเลยอะ ใช่ไหมใช่จำชื่อไม่ได้จำชื่อเล่นไม่ได้จริงๆจำชื่อเล่นไม่ได้สมัยก่อนนะ ใช่คนเดียวกันไหมไม่ชัวร์คือแบบว่า จำไปเบิร์ดหรอที่หลงจะเป็นผู้ใดเป็นผู้ใดล่ะหลงไปเบิร์ดอ๋อ ใช่นิกนิกสวัสดีนิกเอาเวฟให้นิกก่อนโบกมือให้นิกก่อนคิดถึงนิกจังเลยอ่ะ นิกนี่เรียนเภสัชแต่ก่อนเรียนอยู่ม.บนไง แบบว่าเห็นผู้ชายหล่อๆก็แบบว่าอยากไปคุยกับเขาแต่ก่อน <laughs> แต่ก่อนนิกนี่หน้าตาดีมาก แต่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ไม่ได้ดูเฟซ ก็เลยชวนเข้ามาในกลุ่มเที่ยวนี่แหละเผื่อแบบว่ามีใครสนใจอยากไปเที่ยวด้วย ตอนนี้ที่เที่ยวแบบว่าราคาถูกมากเลยไลฟ์สดทาครีมหน่อยค่ะโอ้แต่ว่าพี่นิชาอันนี้จะทำไปเที่ยวไลฟ์สดทาครีมใช่ไหมได้ค่ะพี่นิชา อันนี้เป็นอโลเซรั่มนะคะโอ้ยเพิ่งไลฟ์สดไปเมื่อกี้นะไม่ไปดูเลยอ่ะเพิ่งไลฟ์สดไปแจกของไม่ไปคุยด้วยหน่อยอ่ะทาครีมให้ดูค่ะอันนี้ครีมแบบว่าทาเองทุกวันโฆษณาเบาบอกโฆษณาเบาก่อนเดี๋ยวเขาตก พี่นิชาไปเที่ยวไหนไหมเดี๋ยวแพมว่าจะไปเกาะเต่าไปด้วยกันไหมเกาะเต่าเลิศเกาะเต่าสวย ไปค่ะรอฉีดวัคซีนโมเดอร์นาจอง3 เดือนแล้วโอ้ยไม่ได้หรอกได้ <laughs> ไม่ได้หรอกแพมว่า มัน ถ้ามันได้ก็คือต้องได้ตอนนี้แล้วแหละนี่มันก็เดือน 10ถ้ามันได้ก็ค่อยซื้อเอาอะตอนนี้ก็ฉีดวัคซีนแพมฉีดยี่ห้อแบบที่เขาให้มานั่นแหละ ก็ ฉีดไป2 เข็มแล้วก็คือไปเที่ยวได้แล้วถ้าสมมติว่าจะรอวัคซีนคือแบบว่าอันนี้พอดีคือโอ้ไม่ได้ไปพอดีอะคืออยู่นานมาก ค่าเรือก็ไม่ได้คืนจะบอกว่า เวลาไปเที่ยวอ่ะคือแบบว่าตอนนี้ปัญหาคือพวกทัวร์เนี่ยคือบางทีมันก็เห็นแก่ตัวเนาะ มันอยากได้คือมันอยากได้เงินมากหรือเปล่าก็ไม่รู้คือแบบว่า เขาไม่เปิดเอาพูดเลยก็ได้อะ ทัวร์อันนี้เนี่ยทัวร์เกาะ พม่าเนี่ยคืองงมาก คือ ตอนจอง เกาะมันยังไม่ได้เปิดนะคะที่แพมจองไป 2,999 บาทเนี่ยคือก็ถือว่าแพงนะเพราะว่ามันมีไม่กี่เจ้าที่ไปเพราะว่ามันไกลอ่ะ จริงๆมันก็มีเจ้าถูกกว่านั้นอยู่แต่ว่าเหมือนแบบเจ้านี้มันดังมั้งหรือเปล่าก็ไม่รู้เขาพากันมาก็แบบว่าโอ๊ยก็เลยไปอย่างเงี้ย ก็ถือว่าจองไปอ่ะพอถึงว่าจะเปิดจริงๆก็ไม่ได้เปิดแล้วทีนี้ก็ไม่คืนเงินแต่ว่าให้สามารถไปทัวร์เกาะอื่นได้แต่ว่าเกาะอื่นแพมไม่อยากไปเพราะแพมมีเอเจนต์ที่เราคุยอยู่แล้วแล้วทีนี้ได้ราคาถูกกว่า แต่ว่าอีเจ้านี้น่ะมันไปเหมือนเกาะพม่าน่ะโอเคราคานี้มันโอเคแต่ก็ถือว่าแพงนะตั้ง 3,000 เนี่ยเฉพาะค่าเรือเฉยๆแค่เรือไปค่าเรือแบบทัวร์ one day ทัวร์ทริป one day 3,000 นี่คือแพงมากจะบอกไปซีมิลันแค่พันไปซีมิลันแค่ 1,400 อ่ะไปพีพีแค่ 1,400 เหมือนกันตอนนี้แต่ก่อน 1,200 แต่ว่าไป เกาะ ไปเกาะหมู่เกาะชุยนี่ถือว่าไกลมากก็หมดแค่ 1,900 เอา 1,900 2,200 อันนี้ตั้ง 3,000 ไป อันนี้แพงมากคือไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงหมดเนี่ยแล้วก็ว่าหมดปี65ไม่แพงไม่ชัวร์แต่ว่ารู้สึกสักอย่างมันหมดปี65นี่แหละ ตอนนี้ก็ปี64แล้วยังไม่ได้ใช้เลย คือแบบว่าก็พยายามขอเงินคืนแต่นางก็ไม่ให้อ่ะเขาก็ว่าไม่ให้ไม่สามารถขอเงินคืนได้แต่ก่อนแต่ว่าคือคนที่ผิดสัญญาคือไม่ใช่เรานะแต่ว่าเป็นเขาคือทริประนองเราไปเราบินไประนองจริงแล้วเราก็จะไปขึ้นเรือจริงแต่ว่านางเป็นคนมาอันนี้เอง คือเพราะว่าเกาะพม่ามันไม่ให้เปิดเข้าเพราะตอนนั้นโควิดมาพอดี คือมันเป็นความผิดที่ตรงนี้แล้วก็เลยไม่ได้เงินแล้วก็แบบว่า คือแบบว่าเหมือนแบบเทเลยอะงงมาก แล้วอีกอันหนึ่งก็คือว่าเอเชียก็ไม่ได้เงินคืนจ้าทริปซิมิลันก็ล่มเพราะว่านั่นแหละเอเชียจองหมดไปตั้ง 1,900 ไปกับไม่ได้ใช้โปรบินฟรีไงไม่ได้ใช้โปรบินฟรีแล้วก็หมด 1,900 แล้วก็ยังไม่ได้เงินคืนจ้ะตอนเนี้ย แต่ละคนก็ยังไม่ได้เงินคืนเหมือนกัน ทำใจตอนนี้ทำใจอย่างเดียวทักหาเอว่าก็ไม่ตอบทักหาออสตาเอเชียออสตาก็ไม่ตอบก็ไม่มีใครมาคุยด้วยเลยอะแต่ก่อนคุยด้วยแต่ว่าตอนนี้คือแบบเงียบคือแบบเหมือนทักไปไม่ได้แล้วเดี๋ยวจะลองใหม่อยู่มันต้องใช้เวลาจริงๆเพราะว่าออสตาใช้เวลาแบบคุยนานนะครับ โอ๊ยขายครีมอีกแล้ว อันลงนั่นแหมอันเห็นอยู่ใกล้มือกับถือเขามาโหลดเนาะจะอีหยังดอกก็ พี่นิชาไปไหมก็คือว่าจะมีเกาะสมุยแต่เกาะสมุยนี่แพมไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง มีสมุยแอร์พอร์ตด้วยถ้าเราบินลงสมุยได้ไหมสมุยแอร์พอร์ต อันนี้คือดูกำลังดูแผนที่อยู่ แต่ถ้าสมมติว่าไปเกาะเต่านี่คือเกาะเต่านี่คือไกลมากอันนี้ต้องไปเรือนอนเพื่อนบอกว่าต้องไปเรือนอนคือไปตอนเย็นแล้วก็นอนตื่นเช้าก็ถึงเลยแปลว่าโอ๊ย ไปตะเมื่อยแถมไปเรือนอนนะแม่ เกาะพังงานนี่ก็ไปได้อะก็ไปได้ก็ไกลอยู่แต่ว่าก็คืออยากไปสปีดโบ๊ทแพมอยากไปสปีดโบ๊ทแบบคือมันจะจบไปเลยไม่ต้องมาเรือนอนแบบว่ามันเหนื่อยอ่ะสปีดโบ๊ทมันจะเร็วกว่าเรือนอนไม่ไหวอ่ะเหนื่อยอ่ะเหนื่อยมาก แล้วก็ส่วนสมุยเนี่ย คือสมุยที่ดูในรูปคือแพมไม่รู้ว่ามันสวยไหมแต่ว่ามันก็คือจุดดูจากแผนที่คือมันไกลจากฝั่งอยู่คือเกาะที่มันไกลจากฝั่งเนี่ยมันมักจะสวย เพราะว่า ฝั่งเนี่ยมันจะมีแบบว่า พวกสิ่งสกปรกที่แบบว่า บ้านเรือนเขาปล่อยออกมาน้ำก็จะดำอย่างเงี้ยตะกอนมันก็จะค้างอยู่แถวนี้แต่ว่า สมุยนี่มันไกลคือไกลระดับหนึ่งคือไกลกว่าไปเกาะปอดาไกลกว่าไปทางกระบี่อีกนะแพมว่าเนี่ยดูจากในรูปดูจากในแผนที่ ทีนี้แต่แพมดูในรูปมันไม่ค่อยสวยแล้วมันมีหมูเขาบอกว่าคือ ตรงเกาะสมุยเนี่ยคือว่า จุดที่เขาจริงๆนะคือต้องไปถ่ายรูปกับหมูเขาว่าอย่างเงี้ยหมูอยู่หาด หมูยิงกับบ่หัวค่ะหมูเลี้ยงนี่แหละบ่จักเนี่ยเกาะสมุยเนี่ยแต่ว่าเกาะสมุยใหญ่มากแบบว่าเหมือนอำเภอหนึ่งเลยอ่ะแล้วทีนี้เราต้องไปเที่ยวยังไงเนี่ยต้องนั่งขับรถขับเรือไปยังไงเนี่ยคือแบบว่าแบบ คือแบบใหญ่มากคือไม่รู้จะเที่ยวตรงไหน เกาะแมสสามเกาะแมสสามนี่คือสวยไหมคือแบบตอนนี้เกาะอยู่ที่สุราษฎร์ก็มีเยอะอยู่นะคะฝั่งเนี้ย เกาะแตนก็ไม่รู้ว่า มีใครแนะนำอะไรไหมแต่ว่าสุราษฎร์ที่ดูในแผนที่นะคะ มีน้ำตกเยอะมากน้ำตกเยอะจริงๆสุราษฎร์เนี่ย หาดแขวงเผาหาดแขวงเผาสวยไหม ถ้าหาดอยู่ฝั่งอุ๊ยสวยหาดอยู่ฝั่งก็สวยเดี๋ยว save ไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปตรงนี้ หาดแขวงเผาอ่ะ มี แหลมประทับแหลมประทับนี่สวยไหม แหลมประทับไม่เท่าไหร่อ่ะ อันนี้ทำดูรีวิวคือรีวิวต้องดูจากใน Google เท่านั้นเพราะว่าดูในรูปที่แบบว่าเขาถ่ายมาไม่ได้จกตาต้องดูของจริงต้องดูรูปที่เขาแชร์กันใน Google Map นะครับหรือว่าดูจากเว็บแพมก็ได้เว็บแพมก็ <laughs> ถ่ายสวยนะอันนี้ก็ไม่จกตาเพราะว่าอันไหนสวยก็บอกอันไหนไม่สวยก็บอกอันนั้นน่ะจริงๆไม่จกตารับประกัน อันนี้ บอกได้เลยว่าถ้าสมมติว่ามีใครไปกับแพมเนี่ยคือแบบว่า คุ้มที่สุดเพราะว่าแพมจะพยายามแบบว่าลดต้นทุนมากที่สุดคือยังไงก็คือต้องคุ้มที่สุดนะครับ ก็ชวนไปเที่ยวด้วยกันไปเที่ยวเบาๆนี่แหละ ไปเที่ยวด้วยกันจะได้มีคนแชร์ค่ารถ แชร์ค่าเรือ เพราะว่าเดี๋ยวนี้มันไม่มีนักท่องเที่ยวเวลาเราออกเรือครั้งหนึ่งมันต้องมีค่าใช้จ่ายก็คือว่าถ้าสมมติว่าเรามีคนไปแชร์เที่ยวมันก็จะดีมาก ตอนนี้ดีใจอ่ะเพราะว่าทำแชร์โพสต์ตัวเองนะเข้าไปในกลุ่มเพจเที่ยวอีกเพจหนึ่งมันมีคนมาไลค์อยู่ประมาณตอนนี้จะ 4,000 ไลค์แล้วนะครับแล้วก็คนแชร์อยู่500กว่าแชร์แล้วซึ่งแบบอุ้ยดีใจมากเลยอ่ะ แล้วก็พอแชร์เสร็จ แพมก็เลยว่าขอบคุณเขาแล้วก็ให้เขามาไลค์เพจให้เราหน่อยก็ตอนนี้เพจก็มีไลค์เพิ่มน่าจะประมาณตอนนี้มีอยู่40ไลค์ที่เพิ่มเข้ามาก็ถือว่าโอเคดีเพราะว่า รู้สึกว่า โอเครู้สึกว่าเริ่มมีกำลังใจในการทำเว็บเที่ยวอะไรเอาอะไรเงี้ย คือทำมันเหมือนงานอดิเรกมันไม่ได้อะไรหรอกแต่ว่าคือเหมือนทำงานอดิเรกเฉยๆคือเราอยากทำอันนี้มานานมากแล้วตั้งแต่10 ปีที่แล้วเราอยากทำแบบนี้แต่พอเราไม่ได้ทำแล้วก็เขาก็จะมีแบบว่าพวกเพจเที่ยวอื่นๆที่มันแบบว่ามันมาเข้ามาทีหลังนะเขาตั้งใจทำเขาก็แบบดังอย่างเงี้ยแล้วก็โอ๊ยแต่แล้วเสียดายจังเลยอ่ะแต่ก่อนไม่มีใครทำเลยนะพวกเว็บเที่ยวพวกอะไรเงี้ยตั้งแต่10 ปีที่แล้วนะแพมแต่ก่อนทำดูมันมีไม่กี่เจ้าเองนี่ก็คือแบบเยอะมาก เราก็คงตามเขาไม่ทันแล้วแหละตอนนี้ <laughs> เราตามเขาไม่ทันแล้ว อันนี้มีใครว่าอะไรเนี่ย เออได้อยู่อ่ะได้อยู่อยากได้อะไรอ่ะ บิ๊กอยากได้อะไรบิ๊ก มีเที่ยวเกาะพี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 ก็จะไป ต้องไปตรวจโควิดแต่ต้องหาที่ตรวจลงแต่ได้มาก็400เดี๋ยวไปตรวจ แล้วเราต้อง นั่นแหละ เที่ยวสุราษฎร์มีใครแนะนำอะไรไหมครับอยากไปในสุราษฎร์หรือจะไปตรังดีไปตรังไปพังงา พนังเพนังเออไม่ใช่อันนี้มาเลเซียแล้วตายแล้ว ไม่ใช่แล้วอันนี้มันมาเลเซีย ไปหลีเป๊ะดีไหมหลีเป๊ะนี่จะไกลมากเลยอ่ะฉันสลบก่อนแน่เลยถ้าไปหลีเป๊ะเนี่ย หรือจะไป เกาะสุกรเกาะสุกรเขาบอกว่าสวยไหมเกาะสุกรมีหาดยาว หาดยาวอยู่ที่ตรังเดี๋ยวเซฟไปก่อน ตอนนี้กำลังทำแผนที่เที่ยวว่าจะไปเที่ยวไหนบ้าง คือเราก็จะแบบว่า เช่ารถแล้วก็แบบว่าไปเที่ยวทุกที่ที่มันผ่านนะครับแบบว่าวางแผนว่าตรงนี้เราไปตรงไหนบ้างแล้วก็ทำเวลาคือต้องทำไปมันคุ้ม เกาะลีบงเกาะลีบงนี่สวยไหม ดูในรูป ไม่ค่อยเท่าไหร่อ่ะมันเป็นแบบว่าเหมือนแบบชุมชนนะ เกาะลีบง มีใครเสนออะไรไหมอยากไปอ่ะ สมยศจันดาโอ้ยพี่แจ๊คสวัสดีจ้าบ่มาซื้อครีมไหมเนาะหรือว่าไปซื้อกับพี่เตยอยู่บ่เนี่ยมาซื้อครีมหน่อยอ่ะ <laughs> เซรั่มใช้ได้4 เดือนราคา590 บาทช่วยสิวฝ้ากระริ้วรอยจุดด่างดำพอดีเลยพี่แจ็คเป็นฝ้าพอดีเนี่ย นี่ไม่หน้าไม่มีฝ้าไม่มีอะไรเลยนะหน้าเลิศหน้าเลิศ มีเกาะมุกเกาะมุกก็อยากไปหาดเจ้าไหม แล้วก็มี อันนี้ก็คือว่าไปได้ โอ๊ยแต่ไม่อยากเสียเงินค่าตรวจโควิดนะถ้าสมมติเราไป ภูเก็ตเดินภูเก็ตก่อนแล้วเราก็ไปเที่ยวได้อะ เช่ารถไปหาดบางเทาหาดสุรินทร์ หาดกะมะลาเออหาดกะมะลา เกาะมะพร้าวโคโคนัทไอแลนด์อุ้ยเกาะมะพร้าวก็สวยนะ สวยไหมเนี่ยก็ไม่สวย เกาะไข่อ่ะไข่นอกไข่ในเกาะราชาเกาะเฮเกาะหลนเกาะไม้ท่อนเอาจริงๆก็ไปมา ไปไหนดีว่าอยากไปทะเลอยากไปทะเลมากเลยตอนเนี้ยอยากไปทะเลมากเลยอ่ะไม่กลัวดำแต่อยากไปมากตอนเนี้ย กำลังหาที่เที่ยวไปแบบบางพาง เขาบอกว่ามาเดือนนี้อ๋อเขาว่ามาเดือนนี้เหรอโมเดอร์นาถ้าเราจองเดือนนี้เราจองได้ไหมโมเดอร์นาเนี่ย มาขอดูหน่อยโมเดอร์นาโมเดอร์นาซื้อที่ไหน ซื้อกับแพงนะวัคซีนเนี่ยละเมื่อยอ่ะทำไมต้องซื้อฉันงงมากเลยอ่ะ เอาจริงว่าอ๋อไม่อยากพูดไม่อยากพูดไม่เอาไม่เอาไม่เอา เออ ดีได้ที่ทำประกันไว้ คือตอนนี้ถ้าสมมติว่าใครมีเงินก็ทำประกันไปเถอะเพราะว่า ถ้าสมมติว่าเรา ไม่มีตังค์เราแบบเราเกิดอะไรขึ้นมาแล้วเราไม่มีตังค์เราจะ ไม่มีเงินค่ารักษานะจะบอก จะไม่มีค่ารักษาเดี๋ยวที่เนี้ย ก็คือถ้ามีเงินก็ทำไปเลยประกันนะไม่ต้องเสียดายเพราะว่าโรคภัยไข้เจ็บตอนนี้เยอะมากแล้วก็โควิดไหนจะโควิดอีกถ้าตัวเราเป็นโควิดมาเราไปรักษาที่โรงพยาบาลไหน โรงพยาบาลก็แบบว่าคนก็แบบว่าเข้าโรงพยาบาลจนล้นอย่างเงี้ยดังนั้นก็ควรทำประกันไว้มากดีที่สุดตอนนี้นะ ทำไมก็ทักมาได้เดี๋ยวแนะนำให้ <laughs> อันนี้แป๊บก็ทำไม่หมดแล้วถ้าสมมติว่า เผื่อว่าเป็น โควิดหรือเป็นอะไรมาเราก็อุ่นใจหน่อยว่าเรามีประกันอยู่ โมเดอร์นาคือแบบ คือเรารู้ไงคือแบบว่า อย่างเช่นเรื่องวัคซีนอ่ะ คือถ้าสมมติว่าบ้านเราเขาแบบว่าการรักษาอะไรมันดีเนาะคือ เฉพาะแบบเอาพื้นๆเลยว่าวัคซีนเนี่ยมันเป็น เหมือนปัญหาระดับโลกอย่างเงี้ยคือมันน่าจะมีแบบมันต้องมีมาแล้วว่าทุกคนต้องได้ฉีดฟรีว่าแล้วต้องฉีดของดีด้วยเพราะว่ามันเป็นแบบเหมือน พื้นฐานเลยว่า มันเป็นแบบ เหมือนต้องแบบคือมันต้องเป็นพื้นฐานเลยอ่ะแบบว่ามันน่าจะมีนะวัคซีนอะไรแบบนี้เหมือนวัคซีนโปลิโอวัคซีน อะไรล่ะวัคซีนโรคต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันควรต้องเป็นพื้นฐานแล้วว่าทุกคนได้ฉีดแต่ว่าตอนนี้คือยังไม่มีแล้วก็ซื้อก็ยังไม่ได้ก็เลยแบบโอ้ตายแล้วก็คือถ้าไม่มีประกันก็คือว่าไม่อุ่นใจอะไรเลยตอนนี้ไม่มีอะไร save กับตัวเองเลยอ่ะ ต้องซื้อประกันไว้ โอ้ยตอนนั้นสะอึก กินข้าวอิ่มมาก โมเดอร์นา อยาก ได้วัคซีนจังเลยอ่ะมีใครบอกแหล่งซื้อโมเดอร์นาได้ไหมว่าอยากจะไปซื้ออยู่อ่ะ เดี๋ยวทำไปโทรหาพี่คนหนึ่งก่อนเดี๋ยวชวนไปเที่ยว แต่คิดก่อนว่าจะไปไหนดีอะเดี๋ยวกลับมาถ้ายังไงถ้าไปเที่ยวตรงไหนเดี๋ยวจะกลับมาชวนนะครับว่าโอเคเราไปตรงนี้กันแล้วหมดค่าใช้จ่ายเท่าไหร่วันไหนไปอะไรจองไปไหนก็ชวนกันไปหรือว่าตอนนี้ไม่มีใครอยากไปเที่ยวเลยอะเที่ยวทริปกันอย่างเดียวไหมหรือยังไง ยังไม่อยากไปไหนอะ กลัวทั้งกลัวโควิดไม่มีตังค์เนาะแต่ละคนเนาะ ลำบากกันไปหมดเลย เหนื่อยอ่ะเหนื่อยเหลือเกิน <laughs> เหนื่อยเหลือเกินตอนนี้แต่ละคนก็มีแต่คนลำบาก คนที่ไม่ลำบากก็คือว่าคนมีเงินเดือนใช้นะแต่ว่าคนที่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ทำธุรกิจส่วนตัวหาเช้ากินค่ำหรืออะไรเงี้ยก็น่าสงสารเขาอยู่โดยเฉพาะคนที่ เขาแบบทำร้านเหล้าร้านอะไรอย่างเงี้ยน่าสงสารเขาด่าครับว่างานการก็ไม่มีทำอย่างเงี้ย ร้านเหล้าก็ไม่เปิดอะไร หรือว่า คนที่ ขายตัวอะไรก็ไม่ได้ขายอ่ะโอ้ น่าสงสารเขาน่ะ อุ๊ย ตายแล้วพี่สุนีแชร์ให้ด้วยอ่ะดีใจอ่ะ อ๋อตายแล้วดีใจพี่แก่นแชร์ให้ด้วยอ่ะ ไปเที่ยวไหนดีเนาะทีเนี้ย หาดยายนุ้ยหาดลาวายอะ คือตอนนี้อยากไปเที่ยวทะเลมากแต่บางคนก็อาจจะแบบเบื่อแล้วไปเที่ยวทะเลเขาอาจจะแบบไม่ค่อยชอบอะไรแต่แพมว่าเที่ยวทะเลนี่แหละเลิศสุดแล้ว ถ้าสมมติเราบินลงพังงาเนี่ยเราไปเที่ยวไหนได้บ้างพังงา พังงามีที่เที่ยวอะไรบ้างเนาะพังงาสนามบินพังงาอยู่ตรงไหน สนามบินพังงา เดี๋ยวโอ๊ยแต่ละเดี๋ยวทำ เออสวัสดีจ้าโอ้ใครเข้ามาทักหาหน่อยนะใครกำลังดูอยู่ตอนนี้ทักหาหน่อยโอ๊ยทักโบกมือก่อนนะ จักหน่อยหนึ่งโบกมือให้ก่อนโบกมือให้ก่อนอ่ะโบกมือให้ก่อน มาชวนกันไปเที่ยวมาเลยแล้วชวนกันไปเที่ยว <laughs> หาคนไปเที่ยวอยู่เนี่ยหาแบบว่าหาแก๊งไปเที่ยวก่อน จะไปเที่ยวตรงนี้ไปเที่ยวต่างประเทศไม่ได้ก็เที่ยวไทยนี่แหละวะ อยากไปเที่ยวจังเลยอ่ะ มีคนมาดูยัง สวัสดีจ้าพอสวัสดีจ้า มาพากันไปเที่ยวกันหาเรื่องไปเที่ยวก่อนหาชวนไปเที่ยวกันก่อน พังงาพังงานี่สนามบินตรงไหนถ้าเราบินลงพังงาสนามบินพังงา แต่อยากไปเอ้ยอยากไปซิมิลันเอออยากไปซิมิลันเพราะว่าซิมิลัน ยังไม่ได้ใช้เลยซิมิลันซิมิลันเปิดก่อนแล้วเนี่ยจะเปิดในอีก5 วันซิมิลันเปิดวันที่15ถ้าสมมติว่าเราบินลงสนามบินพังงาแล้วเราก็ไปซิมิลันได้เลยอ่ะเออไม่ใช่ ถ้าสมมติว่าไปซิมิลันต้องบินลงสนามบินภูเก็ต อืม แล้วก็โอ้ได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 ้ไปพังไปซิมิลันดีกว่า พี่ไปบอกพี่ตั๊บพี่ตั๊บไปซิมิลันกันเดี๋ยว ต้อง พิมพ์ในกลุ่มนี่แหละ ชวนกันไปซิมิลัน มีใครไปซิมิลันไหมครับ <laughs> มีใครไปซิมิลันไหมครับ ซิมิลันก็ซื้อไปแล้วอ่ะ ซื้อทุกอย่างซื้อไว้หมดเลยตอนเนี้ย ซิมิลัน ซิมิลันไอแลนด์ โอเค เดี๋ยวไปขอไปหาที่เที่ยวก่อนแป๊บนึง เดี๋ยวมา เดี๋ยวจะมาโพสต์บอกว่าไปไหนกันดี เดี๋ยวจะมาเขียนแผนที่ให้ว่าเออเราไปไหนกันดีนะ